สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ขออัญเชิญพระสังกัจจายน์เนื้อดินนะครับของวัดหนองอีดุก ที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้มีการจัดสร้างนะครับ รวบรวมมวลสาร แล้วก็ปลุกเสกปี 2515 ครับในงานผูกพัทธสีมา อุโบสถครับ พระสังกัจจายน์นะครับ ถ้าเรามีการบูชาเนี่ยพุทธคุณต้องขอบอกนะครับว่าจะเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมครับ ด้านโชคลาภเงินทอง หมุนเวียนไม่ขาดมือครับ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรือง การค้าการขายดีครับ มีแต่กำไร ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ตลอดจนพี่ๆทุกท่านที่มีการนำข้อมูลความรู้มาแชร์ไว้ตามสื่อต่างๆนะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ หรือพระมหาสังกัจจายน์เถระเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ครับ องค์หนึ่งในครั้งพุทธกาลเลยครับ แต่ก่อนเนี่ยท่านจะมีรูปลักษณ์นะครับ พระสังกัจจายน์เนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีรูปลักษณ์รูปร่างงดงามครับ ผิวพรรณเนี่ยผุดผ่องดังทองคำ จนเป็นที่ต้องตาต้องใจกับคนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เรียกว่าใครๆก็อยากพบอยากเห็นอยากเจอครับ และก็อยากทำบุญกับท่าน เป็นเมตตามหานิยมที่เกิดขึ้นจากตัวท่านเองครับ จนสตรีเพศนะครับ พากันหลงไหลในรูปลักษณ์ของท่าน ไม่ว่าท่านจะไปไหนนะครับ อยู่ตรงไหนก็จะมีแต่คนเนี่ยไปคอยเฝ้าดูเฝ้าชมตลอดเวลาครับ จนเป็นการขัดขวางการปฏิบัติสมณธรรม ท่านจึงไปทูลขออนุญาตจากพระพุทธองค์นะครับ เพื่อขอแปลงกายเนี่ยไม่ให้มีรูปร่างที่งดงาม ซึ่งก็ทรงอนุญาตนะครับ ให้เป็นไปตามขอที่พระสังกัจจายน์ท่านได้ขอ ดังนั้นเนี่ยพระสังกัจจายน์จึงใช้ฤทธิ์อภิญญาของท่านเนี่ยแปลงกายครับให้อ้วนพุงพุ้ยเลยนะครับ จนถึงต้องเอามือเนี่ยกุมท้องไว้ เพราะว่ามันใหญ่มาก แต่ใบหน้าของท่านนะครับก็ยังอวบอิ่มยิ้มร่าเริงนะครับ ด้วยความมีเมตตาบารมี แห่งความมีโชคมีลาภนะครับ มีความสุขปราศจากโรคภัยต่างๆ แม้กระนั้นเองเนี่ยผู้คนก็ยังติดใจในเมตตาบารมีของท่านนะครับ ก็ยังทำบุญกับท่านอยู่เสมอ เปรียบได้กับพระศิวลีครับ ซึ่งเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภก็ว่าได้ ในเวลาที่หมู่สงฆ์นะครับจะต้องเดินทางไปจาริก ตามสถานที่ต่างๆนะครับ เป็น จำนวนมากเนี่ยหากพระศิวลีเนี่ยท่านไม่สะดวกนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปด้วยได้นะครับ หรือไม่อยู่เนี่ยพระพุทธองค์ครับก็จะทรงเรียกให้พระสังกัจจายน์เนี่ยไปด้วย เผื่อว่าหมู่สงฆ์เนี่ยจะได้ไม่ติดขัดในเรื่องของบิณฑบาตครับ การกราบไหว้บูชาพระสังกัจจายน์นะครับ เพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคล 3 ประการเนี่ยนะครับ ก็หนึ่งเลยเพื่อให้ได้โชคลาภนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ พระสังกัจจายน์เนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็น พระผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์ครับและก็ลาภสักการะเสมอ และท่านเองนะครับก็มีสติปัญญาเนื่องจากพระสังกัจจายน์เนี่ยได้รับการยกย่องจากพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับว่าเป็นเลิศในทางอธิบายความพุทธภาษิตท่านเป็นอรหันต์ผู้มีปฏิญาณเฉียบแหลมครับ แล้วก็ความงดงามและก็ความมีเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมครับเนื่องจากเพราะก่อนที่ท่านจะอธิษฐานจิตให้รูปร่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับพระสังกัจจายน์เนี่ยมีผิวดั่งทองคำครับและมีรูปร่างละไม้เหมือนกับพระพุทธเจ้าจนแม้แต่เทพยดานะครับพรหมมนุษย์ ทั้งหลายครับต่างพากันชื่นชมนะครับใครมีพระ สังกัจจายน์เนี่ยติดตัวไว้บูชานะครับหรือบูชาที่บ้านเนี่ยก็จะบังเกิดกับโชคลาภนะครับตลอดเวลาครับเคล็ดลับนะครับในการบูชาพระสังกัจจายน์เนี่ยมีการบันทึกเอาไว้เขาบอกว่าให้จุดธูป3ดอกครับดอกไม้สีขาวหรือดอกบัวก็ได้7ดอกบูชา2เวลาครับคือตอนเช้าและก่อนนอนเชื่อว่าหากมีการปิดทองนะครับที่ท้องของพระสังกัจจายน์เนี่ยจะทำให้มีเงินเนี่ยทองหมุนเวียนมาตลอดเวลาครับให้มีการอธิษฐานขอพรแล้วก็ใช้มือเนี่ย มือขวานะครับลูบไปที่ท้องของพระสังกัจจายน์เป็นวงกลมหมุนตามเข็มนาฬิกาครับเชื่อว่าพรที่ขอนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จ พระสังกัจจายน์ที่พี่ๆเพื่อนๆกำลังชมอยู่นะครับเนี่ยเป็นพระสังกัจจายน์เนื้อดินครับเผื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับแต่ไม่ทราบที่ไปที่มาของพระสังกัจจายน์เนื้อดินที่กำลังชมกันอยู่ นะครับเป็นของวัดหนองอีดุกครับหรือวัดอารีทวีวนารามครับที่หลวงพ่อกวยท่านมีการรวบรวมมวลสารต่างๆในการจัดสร้างแล้วก็ปลูกเสกปี 2515 ในงานผูกพัทธสีมานะครับสมัยที่พระอาจารย์แสวงนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสพระสังกัจจายน์เนื้อดินเผานะครับพบเจอเมื่อหลายปีก่อนนะครับโดยมีการห่อกระดาษเอาไว้พร้อมกับพระคะแนนหลังศิวลีครับแล้วก็พระผงอื่นๆอีกบางชนิดของหลวงพ่อกวยครับที่มีการเก็บเอาไว้ในกุฏินะครับของอดีตเจ้าอาวาสวัดรัตนชัยหลวงพ่ออยู่ครับเป็นผ้าชุดเดียวกับที่วัดหนองอีดุกเคยจัดจำหน่ายอยู่ในตู้ของทางวัดครับซึ่งพระชุดนี้เนี่ยหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคแล้วก็มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงเนี่ยเคยร่วมปลุกเสกร่วมกันครับเมื่อปี 2515 ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับว่าพระสังกัจจายน์เนื้อดินเนี่ยครับผมสร้างไว้ไม่สวยครับ ตามรูปที่ได้หลายคนเห็นอยู่เนี่ยคนพื้นที่นะครับจึงไม่นิยมเช่าหาบูชากันทำให้เหลืออยู่ที่วัดหนองอีดุกเนี่ยเป็นจำนวนมากครับเมื่อคราวมาปลุกเสกที่วัดรัตนชัยปี 2518 เนี่ย หลวงพ่อกวยท่านได้นำเข้าพิธีด้วยนะครับแล้วก็มอบให้กับทางวัดจีนเนี่ยไว้1ถุงเล็กๆครับประมาณ100กว่าองค์ซึ่งพระสังกัจจายน์รุ่นนี้นะครับเป็นของดีพิธีเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับแบบ3ทวีคูณครับคนทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับอยู่ไม่ติดที่ทำคุณคนไม่ขึ้นเนี่ยค้าขายฝืดเคืองไม่ได้กำไรครับเป็นคนที่จะต้องเขาเรียกว่าโดน อาถรรพ์ต่างๆพวกดีสัตว์นะครับที่ปลุกเสกแล้วเนี่ยเป็นส่วนผสมจะช่วยให้เรื่องร้ายต่างๆเนี่ยคลายลงได้ครับเพราะพระชุดวัดหนองอีดุกเนี่ยจึงจัดเป็นพระที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านทำผงเองครับกดพิมพ์เองแล้วก็ปลุกเสกนะครับจึงถือว่าเป็นพระที่น่าบูชามากๆครับพุทธคุณสูงมาก มีการบันทึกแชร์เป็นข้อมูลความรู้นะครับ จาก พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมีความสัมพันธ์และมีความเป็นห่วงวัดหนองอีดุกอย่างมากครับ วัดหนองอีดุกนะครับหรือวัดอารีทวีวนารามเนี่ยซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากวัดโฆสิตารามมากนักนะครับวัดหนองอีดุกเนี่ยเป็นวัดที่มีความสำคัญครับแล้วก็เป็นวัดที่มีความผูกพันกับหลวงพ่อกวยมากที่สุดวัดหนึ่งเลยครับเพราะว่าโยมแม่ของหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเป็นคนพื้นเพที่นี่ครับจึงสร้างพระผงจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะช่วยวัดหนองอีดุกในการที่จะดูแลบำรุงวัดนะครับโดยมีอาจารย์ไพ่นะครับแกะแม่พิมพ์ให้หลายแบบครับถือได้ว่าพระชุดนี้เป็นพระที่หลวงพ่อกวยเนี่ยดำริในการจัดสร้างนะครับรวบรวมมวลสารและนำไปช่วยวัดหนองอีดุก จึงน่าจะจัดเป็นพระที่หลวงพ่อกวยเนี่ยจัดสร้างเองครับปลุกเสกเองอีกหนึ่งรุ่นครับผมหลวงพ่อกวยนะครับนำพระจำนวนมากเนี่ยเพื่อออกให้ทำบุญแก่วัดหนองอีดุกครับแต่ว่าพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนั้นจำหน่ายแทบไม่ออกเลยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นพระที่นำมาร่วมพิธีในการปลุกเสกครั้งนั้นนะครับจากภาคอีสานเนี่ยซึ่งมีพระเกจิอาจารย์ใส่ชุดที่แบบว่าดูเข้มขลังมีการคล้องประคำครับดูแล้วน่าเลื่อมใสเป็นอย่างมากดูน่าศรัทธาน่าเกรงขามจึงพากันไปเช่าพระของ พระเกจิรูปนั้นนะครับพระของหลวงพ่อกวยเนี่ยจึงจำหน่ายได้น้อยมากนะครับข้อมูลของวัดหนองอีดุกเนี่ยมีการบันทึกไว้อย่างชัดเจนครับในหนังสือนะโมรุ่นเก่า รวมๆ 20 ปีที่แล้วครับและด้วยเหตุนี้เองนะครับหลังจากงานครั้งนั้นแล้วเนี่ยทำให้พระผง เนื้อดินนะครับต่างๆที่หลวงพ่อกวยท่านได้นำมาช่วยเหลือวัดหนองอีดุกเนี่ย ตกค้างเหลือเป็นจำนวนมากพอสมควรครับเอาเป็นว่าหลวงพ่อกวยครับท่านมีดำริให้ทำและมีความประสงค์ที่จะสร้างพระเพื่อจะช่วยวัดหนองอีดุกสังเกตมวลสารนะครับเนื้อหาจะมีผงสีเหลืองครับสีชมพูแบบที่ผสมกับพระแหวกม่านพิมพ์ต่างๆครับ พระชุดวัดหนองอีดุกเนี่ยนะครับพระสังกัจจายน์เนื้อดินเนี่ยจัดเป็นพระของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามที่ไปออกช่วยวัดของลูกศิษย์ของท่านก็คือพระอาจารย์แสวง วัดหนองอีดุก ซึ่งเป็นศิษย์ที่เคยเรียนอาคมกับท่านนะครับ แล้วก็มีความเคารพใน หลวงพ่อกวยเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็พระอาจารย์แสวงเนี่ยท่านก็ยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยวัดท่าสุงครับ ท่านเรียนกรรมฐานในแนวทางของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ เป็นศิษย์ที่ฝึกมโนมยิทธิตั้งแต่สมัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยยังอยู่ที่วัดหัวตะพานครับจังหวัดชัยนาทภายหลังเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านย้ายมาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ท่านก็ได้มีการติดตามมาเพื่อที่จะเรียนวิชาเพิ่มเติมกับท่านด้วยครับ เมื่อครั้งผูกพัทธสีมานะครับ วัดหนองอีดุกปี 2515 เนี่ยมีการสร้างพระเครื่อง มีเหรียญหลวงพ่อพระพุทธชัยนาทนะครับ แล้วก็พระเครื่องต่างๆ ทั้งพระสังกัจจายน์ พระพุทธพิมพ์เล็บมือนะครับ พระพิมพ์โมคคลาสารีบุตรองค์ใหญ่ครับ พิมพ์พระปางป่าเลไลครับ พระสันข้างเม็ด พระพิมพ์แหวกม่านข้างเม็ดเป็นต้นนะครับ พระต่างๆนะครับได้รับการปลุกเสกพิธีใหญ่ครับที่วัดหนองอีดุก แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปนะครับ ร่วมอธิษฐานจิตไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าสุง พระอาจารย์ฝุ่น หรือพระอาจารย์เตี้ยนะครับ วัดสามเอกเป็นต้นครับ พระเนื้อผงทั้งหมดเนี่ยเป็นพระที่สร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีส่วนผสมผงและของศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยครับ จึงมีความเข้มขลังมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย พระเนื้อดินนะครับ ผสมผงวิเศษและยังมีดีของสัตว์ต่างๆนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าดีสัตว์พวกนี้เนี่ยใช้ในทางแก้อาถรรพ์ครับ คนทำมาหากินไม่ขึ้นอย่างที่ผมบอกอยู่ติดที่ไม่ได้นะครับ โดนทำคุณไสยค้าขายฝืดเคืองเนี่ยเป็นคนต้องอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ดีสัตว์พวกนี้จะแก้ปัญหาในการทำให้สามารถเรื่องร้ายต่างๆเนี่ยคลายลงได้ครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆเพื่อนๆลองดูนะครับ เผื่อว่าที่บ้านมีพระสังกัจจายน์ตามที่ผมนำมาโชว์นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของรูปขออนุญาตด้วยนะครับ เพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวย แล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลที่มีการแชร์ความรู้ครับนำมาบอกกล่าวให้พี่ๆทุกคนได้ทราบข้อมูลที่ไปที่มาของพระเครื่องนะครับ เผื่อว่าบางคนมีแล้วอาจจะมองข้ามตรงนี้ไป ซึ่งถือว่าเป็นยุคเก่าทันหลวงพ่อกวยครับ น่าบูชามากๆเลย ถ้ามีอยู่เนี่ย เลี่ยมนะครับพลาสติกกันน้ำแล้วก็บูชาขึ้นคอได้เลยครับ บูชาพุทธคุณเพื่อที่จะดูแลเราและครอบครัวนะครับ แล้วก็อธิษฐานจิตถึงหลวงพ่อครับ เพราะถือว่า เป็นพระเครื่องที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมีความตั้งใจที่จะจัดสร้างนะครับ อย่างมากเลยเพื่อที่จะช่วยเหลือวัดที่โยมแม่ของท่านเนี่ยมีความใกล้ชิดอยู่นะครับ แล้วก็ท่านอยากจะสร้างวัตถุมงคลให้กับคนในพื้นที่เนี่ยนำไปไว้บูชาพุทธคุณครับ แล้วถ้าตกมาถึงมือพวกเราเนี่ยก็ถือว่าพวกเรานะครับมีบุญวาสนามากๆที่ได้พระเครื่องของหลวงพ่อกวยเนี่ยไว้บูชาครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่น่าสนใจมากๆ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับที่เป็นกำลังใจสวัสดีครับ